กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญ ภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในช่วงปี 2563 ดังนี้ 1. การทำหน้าที่ในฐานะประธานคณะกรรมการที่สำคัญต่างๆ เช่น คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ได้กำหนดมาตรการและแนวทางแก้ไขฝุ่นละออง PM 2.5 ผลักดันให้มีการบังคับใช้มาตรฐานคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิง และบังคับใช้มาตรฐานการระบายมลพิษจากรถยนต์ใหม่ ให้เป็นไปตามมาตรฐานยูโร 5 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 จัดโครงการอาคารเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย ขึ้นทะเบียนพื้นที่ชุ่มน้ำแม่น้ำสงครามตอนล่าง เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก ขับเคลื่อนการเสนอพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลก คณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า โดยขยายเขตพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์ให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2563 จาก 3 บริเวณเป็น 4 บริเวณ คณะกรรมการนโยบายป่าไม้แห่งชาติ เสนอให้นำเทคโนโลยีมาช่วยงานด้านป่าไม้ จัดทำแพลตฟอร์มและการใช้โดรนในการตรวจสอบติดตามการปลูกป่าเพื่อให้ประสบผลสำเร็จ คณะกรรมการนโยบายและแผนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแห่งชาติ ประกาศให้วันที่ 10 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันป่าชายเลนแห่งชาติ จัดทำแผนอนุรักษ์พยูนแห่งชาติ ภายใต้แผนแม่บทมาเรียมโปรเจกต์ให้ความสำคัญด้านปะการัง และอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายาก ทำหลักเกณฑ์ประกอบการจัดทำแผนโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทำระบบกลุ่มหาดของประเทศไทย และกำหนดใช้มาตรการในการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง คณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ ได้สร้างความเชื่อมั่นและคำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน ผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ สนับสนุนน้ำเพื่อการผลิตทางการเกษตร และขุดเจาะน้ำบาดาล พร้อมติดตั้งถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ และระบบการกระจายน้ำสำหรับการเกษตรแปลงใหญ่ และให้ความสำคัญในการเติมน้ำใต้ดิน เร่งรัดการติดตั้งจุดจ่ายน้ำบาดาลให้ครอบคลุมถนนสายหลักทั่วประเทศ และขยายผลสู่ถนนสายรอง 2. จากคณะกรรมการชุดต่างๆ ดังกล่าว รวมถึงการกำกับงานตามนโยบายของรัฐบาล ได้มีการขับเคลื่อนงานอย่างเป็นรูปธรรมในด้านต่างๆ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ 1. หยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ ด้วยกลไกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าแห่งชาติ คปป. 2. การจัดที่ดินทำกินแก่ราษฎร ภายใต้กลไกคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ คทช.และจัดสำรวจเพื่อกำหนดพื้นที่เพื่อการอนุญาตให้แล้วเสร็จในปี 2565 สำรวจการใช้ประโยชน์พื้นที่ของราษฎรในเขตป่าอนุรักษ์ตามกรอบระยะเวลา 240 วันที่กำหนดไว้ และจะเร่งรัดการออกพระราชกฤษฎีกา 3. การปลูกป่าและการปลูกต้นไม้ โดยดำเนินการปลูกป่าภายใต้โครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้เปิดโครงการเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 ดำเนินการปลูกต้นไม้ตามโครงการ รวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน และตั้งเป้าหมายปลูกให้ถึง 100 ล้านต้นในปี 2565 ปลูกฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมพื้นที่ยึดคืน และคดีสิ้นสุดแล้ว และพื้นที่ที่มีความเสียหายจากไฟป่ารวมทั้งสิ้น 126,111 ไร่ 4. การอนุรักษ์สัตว์ป่า แก้ไขปัญหาช้างป่าออกนอกเขตพื้นที่ในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออก และการขยายผลการดำเนินงานสู่การปฏิบัติในพื้นที่อื่น ๆ ดูแลสุขภาพช้างสำคัญจำนวน 9 ช้าง 4 เชือก ในสถาบันคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปาง ปล่อยสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติจำนวน 36 ชนิด 6,468 ตัว เพาะพันธุ์สัตว์ป่าเพิ่มได้จำนวน 27 ชนิด 4,300 ตัว ควบคุมประชากรลิงในพื้นที่ 11 จังหวัด 2,441 ตัว 5. การช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายาก จัดตั้งศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิรินธาร หน่วยอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล เกาะเต่า ช่วยเหลือสัตว์ทะเลเกยตื้น 176 ตัว ขับเคลื่อนแผนการอนุรักษ์พยูนแห่งชาติ 6. ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ จัดทำร่างพระราชบัญญัติความหลากหลายทางชีวภาพ จัดตั้งสวนพฤกษศาสตร์ประจำทุกภูมิภาค เพื่อเป็นแหล่งอนุรักษ์พืชนอกถิ่น ด้านทรัพยากรน้ำ 1. การแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยสูบน้ำช่วยเหลือด้านการเกษตรกว่า 100 ล้านลูกบาศก์เมตร ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและพิษณุโลก เพื่อนำร่องนวัตกรรมการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ผสมผสานกับนวัตกรรม BIM 2. ด้านน้ำบาดาล สนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภค โดยพัฒนาน้ำบาดาลรวม 56 แห่ง สนับสนุนน้ำบาดาลเพื่อเกษตรแปลงใหญ่ 23 แห่ง จุดจ่ายน้ำบาดาลเพื่อประชาชน 24 แห่ง พัฒนาและส่งน้ำบาดาลระยะไกล 5 แห่ง และพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ด้วยระบบ Riverbank Filtration จำนวน 4 แห่ง ขุดเจาะบ่อบาดาลจำนวน 751 บ่อ และก่อสร้างระบบกระจายน้ำ 505 แห่ง มีการเติมน้ำใต้ดิน 422 แห่ง ด้านสิ่งแวดล้อม 1. การรองรับสถานการณ์หมอกควันไฟป่าภาคเหนือ ประชุมเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์หมอกควันไฟป่า พร้อมทั้งมีการปล่อยคาราวานต้านการเผาป่า ลดปัญหาหมอกควันเพื่อคุณภาพอากาศที่ดี ตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือ 2. การแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 3. ติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศ PM 2.5 PM 10 จำนวน 5 สถานีในพื้นที่ 5 จังหวัด 4. มาตรการลดใช้ถุงพลาสติก ขับเคลื่อนการงดให้บริการถุงพลาสติกหูหิ้วในห้างสรรพสินค้า และร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 เป็นต้นไป การขับเคลื่อนงานปี 2564 ยังขับเคลื่อนงานสำคัญของรัฐบาลเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อสร้างความสุขของคนไทยอย่างต่อเนื่อง ด้วยการ 1. จัดที่ดินทำกิน ภายใต้คทช. 2. ดำเนินการปลูกป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียว ภายใต้โครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า 3. ดำเนินการเพิ่มศักยภาพป่าชุมชนจำนวน 3,000 แห่ง 4. ดำเนินการด้านทรัพยากรน้ำ โดยจัดหาน้ำต้นทุนทั้งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน 5. ติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศ PM10 และ PM 2.5 เพิ่มจำนวน 4 สถานี 6. การบรรเทาราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 มีการจ้างงานในปี 2564 รวมทั้งสิ้น 41,335 คน 7. การแก้ไขปัญหาสัตว์ป่าออกมารบกวนประชาชน 8. การกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาว หรือกระตุ้นเศรษฐกิจจากฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ควรมีการส่งเสริมการปลูกไม้มีค่าทางเศรษฐกิจ และอุตสาหกรรมจากป่าปลูก ทั้งในพื้นที่เอกสารสิทธิ์และพื้นที่ของรัฐที่ประชาชนได้รับสิทธิ์ใช้ประโยชน์ หลากหลายภารกิจการทำงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้การกำกับของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อความสมดุลและสมบูรณ์ และยั่งยืนสืบไป